แขกรายเช้านี้คนต่อไปศาสตราจารย์ดรพิเชษยิริยะจิตรานะครับประธานกรรมการบริษัทอคโคอรุณสวัสดิ์นะครับสวัสดีค่ะต้องขอเอนิดนึงคุณผู้ชมว่าเรื่องของเข่าเสื่อมเนี่ยมันเป็นปัญหาใหญ่จริงเราได้คุยเรื่องนี้มาเป็นเดือนไม่ใช่สิเป็นปีได้ทำไปแล้วมันเป็นสิ่งที่บางคนบอกว่าอ๋อแค่เป็นก็กินยาหรือว่าแค่เป็นก็เดินเหินแบบนี้หรือออกกาลังกายท่านี้แต่ไอ้ที่มาที่ไปคุณต้องเข้าใจก่อนว่า มันคืออะไรก่อนที่คุณจะมาหาวิธีแก้นะครับซึ่งผู้ที่เข่าเสื่อมเนี่ยมันเกิดขึ้นจากหลายสาเหตุมากเนี่เรามีเวลาประมาณ78็ดแปนาทีขอเวลาคุณผู้ชมวันเจ็ดแปนาทีด้วยกันแล้วเราพยายามที่จะอธิบายแบบง่ายที่สุดเลย,ยนะ,ะเอาแบบง่ายที่สุดเลยมันเกิดจากอะไร,รการก็ใช้ใช้งานเยอะเกินไปนะฮะใช้ใช้มากเกินไปหนักเกินไปแล้วก็เสื่อมเนี่ยมันเกิดขึ้นทุกคนนะฮะอ,ยยอะายุเยอะก็เสื่อมยกเว้นคนรุ่นดี ยืนทอดกระทะทุกวันอาจจะไม่เสื่อมก็ได้ยืนทอดกระทะเมื่อกี้อาจารย์บอกว่ากระทะเป็นยังไงบ้างอ๋อกระทะมันดีครับอาจารย์นก็ติดกจมากเลยยืนก็เสื่อมครับอาจารย์คะขอถามหน่อยว่าคนอายุเท่าไหร่ถึงจะเริ่มเสื่อมก็40ขึ้นไปนะฮะถ้าผ่านวัยทองก็จะเป็นมากหน่อยผู้หญิงจะเป็นมากกว่าผู้ชายนะครับแล้วจริงๆไอ้เสื่อมที่ทําให้ทรมานก็คือว่ากระดูกอ่อนที่เป็นข้อต่อ ระวังข้อต่อสองข้อเนี่ยมันเสื่อมไปกระดูกเริ่มขัดกันนะครับซึ่งเป็นทุกคนต้องเป็นแน่นอนใช่ครับไม่มีใครเลี่ยงได้ถูกไหมฮะกระดูกเสื่อมอาจจะเจ็บไม่เจ็บแค่นั้นเองแล้วแล้วอย่างนี้เรามีวิธีการป้องกันไม่ให้เกิดที่ผ่านมาก็ใช้ยานะครับใช้ยาแล้วก็ฉีดหลอดเลื่อเข้าข้อเข่าฉีดยาเข้าไปที่ข้อเข่าด้วยหรือและในที่สุดถ้ามันไม่หายมันก็ต้องใช้วิธีการผ่าตัดเพื่อเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นเข่า เป็นเขาเจอป้าใหญ่ลายท่านเลยที่ผ่านการผ่าตัดมาเยอะมากเลยนะแต่อยากรู้ว่าก่อนจะถึง40เนี่ยคือ40เนี่ยเป็นตัววัดแล้วว่าถึงแน่ๆว่าข้อเขาจะเริ่มเสื่อมแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ย20 30เลยอ่อการใช้งานเยอะๆมันก็คือส่งผลให้ว่าคนนี้จะเป็นแน่นอนครับคนที่ออกกำลังกายมากกว่าคนอื่นเนี่ยมากเกินไปก็มีโอกาสย้ายายาสุได้งไงโออะไรวะคนเต้นสุดไ้เดียว ท่าเดียวตลอดอ๋อนั่งท่าเดียวตลอดอ๋อนั่งท่าเดียวตลอดไม่เปลี่ยนะอาจารย์คะขอถามนิดนึงสมมติว่าถ้าเรานั่งคัดสมาธนานอาจจะไม่ที่นานมากแล้วพอยืดอ้อ๊ยเจ็บใช่ครับแล้วพอยืดนานๆอ้ยต้องงออ้อยเจ็บอย่างเงี้ยเป็นไหมคะใช่ครับอ๋อถ้าอเป็นนมันก็จะลามไปเรื่อยเนั่งสมมติว่าถ้านั่งแบบงอขาแบบไม่ได้นานมากเลยนะสักระยะหนึ่งะมันง้างยากมากว่าอาจารย์มันต้องค่อยๆนั่นอาการเริ่มแล้วครับ เอาแล้วควรจะยังไงคะอาจารย์ชีวิตประจำวันเราควรจะยังไงสลับคร้บมันจะเจ็บที่เข่าเลยใช่ไหมที่เข่าอผมแล้วมุนทก็จะว่าขาปวดหรือเข่าเลยมันก็จะมีอาการบวมร้อนแรงโอ้ยนี่ไม่เคยเจอร้อนแรงร้อนแดงขึ้นมาอาจารย์รบกวนแนะนําพวกเราหน่อยได้ไหมคะว่าชีวิตประจําวันเราควรจะใช้เข่ายังไงให้ถูกต้องอะค่ะก็อย่าให้มากเกินไปนะครับอย่าให้มากเกินไปผมว่าเป็นคองมน่เกินไปนี่คืออย่างไงก็อย่าใช้ท่าเดียวกันใช้โหมมากเกินไปนะครับ ก็เวลาที่พอเริ่มรู้สึกว่าเมื่อยก็ก็หยุดพักนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยเราเราสามารถที่จะดูแลข้อเข่าได้ถ้าเรารู้ต้นเหตุกขึ้นจากอะไรก็อย่างที่ว่าที่มันปวดก็เพราะว่าข้อไอ้ระหว่างสองข้อเนี่ยมันมีกระดูกอ่อนที่เหมือนกับฟองน้าคอยซับการขัดกันอยู่แล้วเมื่อมันเสื่อมมันก็จะมีปัญหานะครับทีนี้วิธีการที่เราพูดถึงเมื่อกี้นี้ก็เป็นวิธีการรักษาปลายเหตุ วิธีการรักษาต้นเหตุก็คือใช้ร่างกายของเราเนี่ยสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาให้มันสมดุลแล้วร่างกายของเราจะดูแลสุขภาพด้วยตัวเราเองอนะครับวิธีการที่เราทําก็คือ เราใช้สารสกัดจากมงกขุดมาดำถั่วเหลืองฝรั่งโบบกอาหารทั้งนั้นแต่และตัวนี่มีองค์ประกอบซึ่งสามารถไปทํางานกับเม็ดเลือดขาวแล้วก็สร้างภุมมกันให้เราแล้วก็ทําให้มีกระดูกอ่อนเกิดขึ้นแล้วก็ลดอาการปวดตรงนั้นด้วยกระดูกอ่นะะอนจะช่วยแ,แล้วอย่างนี้เกิดเราเริ่มมีอาการแล้วเราเราสร้างภุมมทันไหมคะทันครับแก้ไขได้ครับเราลองมาดูลองมาดูภาพภาพหน่อยนะครับภาพที่จะเห็นชัดๆนะฮะ นี้คือเป็นคนที่คนที่รักษากับปะจารใช่ไหมคะเราไม่เรียกว่ารักษาแล้วกันนะฮะก็เป็นผลิตภัณฑ์ซึ่งใช้รับประทานนะครับคนที่หนึ่งสุดจะเป็นคุณเยาวภาเลยไหมฮะก่อนก่อนที่ไปถึงตรงนั้นนะครับโอเคที่ผ่านมาก็คงจะถามว่าแล้วแล้วถ้าหากว่าเราใช้วิธีการนี้แล้วมันจะหายไปมากไหมน่าแค่ไหนที่ผ่านมาเนี่ยทุกๆเดือนจะมีคนใช้เพิ่มขึ้นเป็นพันๆคนสองสามปีที่ผ่านมาผมว่าเป็นหมื่นเรามาดูลองดูข้อ คนที่เข้าเข้ามานะครับครับวันนี้เป็นวันที่เราเรวมพลคนเคยเป่าขวดคนเคยเป่าขวดอะไรอะครับขวดขวดเข่าไงครับอ๋ออาจารย์โอคนเคยเป่าขวดคุณผู้ชมก็คือคนเคยปวดเข่าครับเออชอบซื้อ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 แล้วยังไงคนที่มาแล้วก็้มาแสดงในสิ่งที่เขาทําไม่ได้นะอย่างกรณีนี้กระโดดได้แล้วนะครับขณะที่เขาเดินทีก่อนหน้านั้นเดินไม่ได้ครับลองฟังเสียงนะครับ ที่สุดแล้วบวมเดินไม่ได้ต้องอุ้มใส่รถไปหาหมอคุณหมอวินิจฉัยว่าเป็นข้อเข่าเสื่อมแล้วก็รักษาด้วยการเจาะแล้วดูดเอาน้ำออกซึ่งทรมานมากก็ไปพบผลงานวิจัยของแอปโกอาการปวดน้อยลงมากประหลาดใจเลยอะประหลาดใจว่าเอ๊ะทำไมอาการมันดีจังอ,อาการทุกวันนี้เป็นยังไงบ้างคะวิ่งได้เลยค่ะกระโดดจ้ำก็ได้ค่ะ จะกระโดดให้ดูเดี๋ยวนี้ก็ได้ผมไม่มีอะไรนะฮะมีอาการบวมบวมโอแล้ะยังไงต่อครับคุณหมออีกรายหนึ่งนะครับจะเห็นอีกรายหนึ่งก็คือกรณีที่เขาเดินไม่ค่อยไหวแล้วก็เป็นลองช้ำสักพักหนึ่งเขาเต็นหัวลูพุให้ดูได้หัวูพได้เลยดูนะครับ อันนี้เป็นของคุณสมจิตคข่าคนดางขวาเนี่ยครับแล้วเริ่มทีงอเข่าไม่ค่อยได้ข้อเข่าเสื่อมไปสองครั้งแล้วหลังจากนั้นเอ๊ะมันไม่ดีขึ้นเลยอไปฝังเขมมาเกือบสิบครั้งคพอการถอดข้างซ้ายหรอฮะก็แสดงว่าคอไม้สมดุลได้แบบดีที่จะทานและทำให้เราดื้อคือเราไม่ได้เชื่อง่ายๆแล้วใครมาบอกก็จะเชื่อทุกเรื่องไม่ใช่นะคะต้องพิสูจน์ค่ะแล้วต้องมีผลงานวิจัยรองรับ เดลอยอีเวลามันเป็นจริงๆมันต้องทรมารเนาะเราไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนบมันงงไม่ได้คุณผู้ใหญ่หนกันเยอะแล้วเราเองก็บอกว่าเราคงไม่เจอหรอกปัญหานี่คุณนภาคชี้ว่นเสียไปหมดนะคุณดูฉันคุณหมอผมเล่นเวทแล้วผมก็มีบางท่าที่สควอตอย่างเงี้ยผมก็เริ่มจากเป็นห่วงแล้วนะว่าเอ๊ะอายุมากมันเปลี่ยนเปลี่ยนท่าบ้างก็จะดีครับเปลี่ยนท่าบ้างก็จะดีเปลี่ยนหนึ่งคือเปลี่ยนท่าอย่างเช่นการเดินเหินคนเราจะเปลี่ยนท่าองไรคุณหมอก็ เปลี่ยนท่ายังไงถ้าเดินทุกคนคงจะไม่เอกลักษณ์ขั้งแต่ละคนเนี่ยนะครับก็ก็เดินให้มันน้อยหน่อยแล้วกันถ้าหากเริ่มมีความรู้สึกอย่างนั้นพักบ่อยขึ้นขึ้นลงบันไดเหรอครับขึ้นลงบันไดเหรอขึ้นลงบันไดก็ปัจจุบันเนี่ยคนขึ้นลงบันไดก็สาวขึ้นสาวลงนะฮะแต่ว่าใช้แต่สักพักหนึ่งถ้าหากว่าเรามีการแก้ไขแล้วตรงนี้ก็ปลอดภัยใช้ผลชัดเจนนะครับนี่ครับแล้วภูมิสมดุลทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นยังไงคะ โอเคนะครับเ,เรามาดูกันว่ามเมื่อกี้ปูมสมดุลก็คือว่าเราจะสร้างไม่เลือยขาวของเราให้มันไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปไม่หลังสารที่ทําลายกระดูกมากเกินไปนะครับแล้วเราก็ป้องกันอาการอักเสบนะครับเรามาดูนะครับผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยจากงานวิจัยนี่คือ,อ,อแคปซูลแป้งนะฮะสารสามตัวซึ่งหลังเยอะเกินไปก็คือสารสามตัวนี้นะครับ แคปสูงของเราเนี่ยคือกินเข้าไปแล้วแสดงโดยสีเข้มนะครับสิบห้าวันมันจะลดลงมานะครับแล้วก็ลดลงมาเหลือเจ็ดเปอร์เซนต์อีกตัวหนึ่งเหลือเหลือสามสิบห้าเปอร์เซนต์นะอีงลงมาเหลือห้าสิบเปอร์เซนต์นะครับทั้งหมดเนี่ยคืออาการข้อเข่าเสื่อมเมื่อต้นเหตุของข้อเข่าเสื่อมมันลดลงไปเราก็ก็ปกตินะครับนี่คือภูมิสมดุลที่เราสร้างขึ้นมาเดิมทีมันมากเกินไปนะครับต่อมาครับเราก็จะพบว่า สิ่งที่เราให้เข้าไปเนี่ยจากมังคุดกระดำถูเลื่อมกระบอกใส่เข้าไปในแคปซูลเนี่ยมีการสร้างมวลกระดูกอ่อนขึ้นมามที่ระหว่างชั้นสองข้อ,อทุกข้อเนี่ยจะมีกระดูกสองชิ้นมันขัดกันอยู่ถ้าเราสร้างมันขึ้นมาได้เราก็ไม่มีปัญหาก็<ช>ไม่ปวดแล้วไม่ปวดแล้ว<อ>แล้วเราก็จะพบนะครับคนที่ใช้เนี่ยเดิมทีต้องไปผ่าเขา่าสี่ะ4้นห้าปีก็ไม่เห็นมิไปผ่าเข่าเลยนะครับจนกระทั่งปัจจุบันนี้นานไหมคะกว่าที่เราจะรู้สึกดีขึ้นมาเราไม่เจ็บไม่ปวดภายในประมาณภายใน สิบห้าวันจากการทดสอบของเราเนี่ยสิบห้าวันต้องเริ่มรู้สึกนะครับอยากให้แม่หรออ่ะไม่ต้องแม่เลยเอาละแม่เลยปัจจุบันนี้เราบอกว่าเราบอกง่ายๆครับถ้าถ้าต้องการหยุดเป่าขวดค่ะือเป่าขวดเฉยๆนะหยุดปวดเข่าใช้ชุดเล็กใช้ชุดเล็กก่อนถ้าต้องการหยุดเป่าขวดอย่างทรมานใช้ชุดใหญ่สัมผัสได้ประสิทธิภาพได้เริ่มตั้งแต่วันที่สิบห้าเป็นต้นไปขอบคุณคุณหมอมากนะครับขอบคุณมากครับคุณผู้ชมครับ Queen.